บ้านพี่เนยบ้านหนองก่อย ปรากฏ ปรากฏ
มันป่าไว้
เสือกเว้า
ตามบ้านนี้
เราไปเอาน้ำเปล่าไม่เอาขวดนึงแบบบ่เย็นเด้อ ต้องขอบคุณอีหยังก่อน กระเทยตัวใดวะ
งาก็เยอะแล้ว
นั่นเดี๋ยวใส่น้ำปลาเติม
อ๋อ เออว่ะ อร่อยว่ะ
เวลาใส่เส้นห้ามโขก นี่ เวลาใส่เส้นมะละกอห้ามโขกเลย
คนเอา
คนเอา
นั่นแหละ นั่นแหละผู้หนึ่ง ไปซื้อร้านเพิ่นละตำยกแยกยกแยก
เขาตัวเขา เขาไปเอาลงในครกสากนั่นแหละ เอาครับพี่ กวดกลับไปกลับมาอยู่ในครกนั่นแหละ ปรากฏ ปรากฏ
มันป่าไว้ เออ อันนี้มันนั่งเป่าเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
มีกับข้าวอยู่ประเทศเดียวที่อ้ายเฮ็ดบ่เป็น คือกับข้าวญี่ปุ่น เพราะอ้ายบ่มัก บ่มักกินปลาดิบ บ่ดี บ่แซ่บ
ตัว หาซื้อเลยนะครับ หาซื้อ มันมีน้ำจิ้มหวานไหม กินกับไก่ เนี่ย กิน
อันนี้เป็นระเบิดเวลา
มาแล้ว กินต่อ
มาเด้อกกแดง
เนี่ยดีนะ
ปรากฏตัวละ 7 ขีดอยู่เลย บ้านพี่เนยบ้านหนองก่อย